Double kill. Triple kill.
โหยหวยหล่นเมื่อลมพัดผ่านเป็นสัญญาณว่าโดนหวยแดง ตอนนี้กลายเป็นคนทั้งแตกแน่แท้ แทงด้วยเลขที่ดีที่สุด ใครห้ามหยุดก็ไม่สนใจ ในที่สุดเราก็หมดสู้และยอมแพ้ ยอมรับตอนนี้จน ก็ไม่รู้จะต้านอะไรเมื่อตังมีน้อยนี้ ประทังชีวิตไปด้วยมามาและน้ำประปา ไปพลางพลางตังเราเหลือเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ตอนซื้อหวยเรามีเจ็ดพัน ตอนนี้มันเหลือสามร้อยจริงๆ ดันไปเชื่อเจ้าพ่อที่มาใบหวยก็บรรลัย แต่ชีวิตมันต้องเป็นไป สุดท้ายซื้ออิชิตัน ลุลาต่อ อีเจเจ้ามือกำลังยิ้มใหญ่ ไม่เหมือนเราที่ต้องนั่งเศร้า ความรู้สึกช่างทรมานและโหดร้าย ทำได้เพียงแต่ยอมรับมัน และสักวันเราจะเริ่มใหม่ งวดหน้ามันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันจะได้หายจน เพื่อนบอกแล้วมีอาจารย์ดีใบหวยไม่เคยผิด และชีวิตจะเป็นยังไงเหมือนเดิมอยู่ไหม คอยดูกันตังเราเหลือเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ตอนซื้อหวยเรามีเจ็ดพัน ตอนนี้มันเหลือสามร้อยจริงๆ ดันไปเชื่อเจ้ามือที่มาใบหวยก็บรรลัย แต่ชีวิตมันต้องเป็นไป สุดท้ายซื้ออิชิตัน ลุ่นล้านต่อ โอ้
Blue team win.
บอกแล้วอย่าเล่นพนัน เล่นแล้วสวย